สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน
ขอให้ทุกคนลองตั้งใจที่จะฟัง
เราสุขสำราญ
การอธิบาย ถึงบุคคล
ชมสวนงาม
4 คู่ 8 จำพวก โดยวิธีการนำคำอธิบายจากขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์มาเป็น คำตอบ ซึ่งแม่คิดว่าน่าจะดีด้วยสำหรับพวกเรา คือให้มีหลักฐานการอธิบายว่าได้ทรงอธิบายไว้ด้วยพระองค์เอง แล้วเวลาที่เราพูดถึงบุคคล4คู่ 8จำพวกก็คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลนี่คู่หนึ่ง พระสกิทาคามิมรรคพระสกิ ทาคามิผลนี่คู่หนึ่ง พระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผลนี่คู่หนึ่ง แล้วก็พระอรหัตตมรรคพระอรหันตผล4คู่8จำพวกเนี่ย คือบุคคลที่เข้าสู่กระแสของพระอริยะ หรือเป็นพระอริยะบุคคลตั้งแต่เบื้องต่ำไปจนถึงเบื้องสูง เบื้องต่ำก็ตั้งแต่อย่างพวก เราอย่างเงี้ยถ้าปฏิบัติศีลให้บริบูรณ์ แล้วก็มีสมาธิพอประมาณมีปัญญาพอประมาณ มีชีวิตที่ละสังโยชน์สามได้คือ รู้ว่าชีวิตเนี่ยประกอบไปด้วยรูปนามแล้วชีวิตไม่ใช่ของเรา รูปก็ไม่เที่ยงนามก็ไม่เที่ยง มีชีวิตที่อยู่ใน โลกใบนี้เพียงชั่วครู่ไม่ตู่ไว้ว่าเป็นฉันเป็นของฉันคือสักกายทิฏฐิเนี่ย เรา ถอดถอนได้คือเกิดมาแล้วเราไม่รู้ว่า เราเกิดมาทำไมเนี่ยอันนี้ก็ยากอยู่แต่ถ้าเราเกิดมาแล้วเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะทำชีวิตของเราให้มีการเกิดคราวนี้ไม่เกิดอีกแห่งทุกข์เราจึงไม่มีตัวตนของเรารองรับสิ่งที่ มันเป็น ความยึดมั่นถือมั่นว่ามีฉันมีของฉัน หรือ ถ้าอธิบายให้ชัดลงไปอีกก็คือว่า ชีวิตที่ถอดถอนสักกายทิฏฐิก็คือ การไม่มี รูปนามออกมารองรับ ความทยานอยากอันเป็นตัณหา มันมีแต่สิ่ง ซึ่งเกิดแล้วดับ อย่างเงี้ยคือถอดถอนสักกายทิฏฐิ ศีลพัตตปรามาสไม่มีแล้วคือ เอาไม่มีวิจิกิจฉาก่อนไม่มีวิจิกิจฉาคืออะไร คือไม่มีความสงสัยแล้วว่าการเกิดของเรา จะไปถึง สิ่งสูงสุดที่มนุษย์ควรจะไปถึงไม่ได้ เรารู้เราหมดสงสัยแล้วเรารู้แล้วว่า มนุษย์พ้นทุกข์ได้ด้วยการฝึกฝนแล้วเราจะฝึกฝนจนกว่าเราจะเข้าถึงกระแสอริยะแล้วก็เบาบางไปเรื่อยๆจนถึง การรู้แจ้งนะคะ ศีลพัตตปรามาสอีกตัวหนึ่งที่ต้องเอาออกสำหรับบุคคลที่ขึ้นกระแสอริยะแล้วเนี่ยที่ต้องเอาออกก็คือไม่มีความงมงาย ไม่ยึดติดในข้อวัดที่งมงาย รู้ว่า เวลาที่เราปฏิบัติเราปฏิบัติทำไม ปฏิบัติเพื่ออะไร ปฏิบัติอย่างไรถึงจะหลุดพ้นไม่เป็นไปเพื่อความยึดติด ไม่ใช้ชีวิตอย่างคนที่แสวงหาปัจจัยภายนอกแล้วต้องพึ่งปัจจัยภายนอก แล้วถึงจะเป็นสุข แต่พึ่งปัจจัยภายใน แล้วทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระได้เพราะการพึ่งปัจจัยภายใน เราก็ ลองนั่งสมาธิฟังการอธิบายจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเองว่า โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลหรือ สิ่งที่เราสามารถที่จะ เอาแบบ ไม่ ประมาทตัวเองนะพอที่จะเข้ากระแสได้บ้างก็มันก็ไม่ยากนี่หรอกถือศีลให้บริสุทธิ์ มีสมาธิพอประมาณ มีปัญญาพอประมาณถอดถอนสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาส อีตอนสักกายทิฏฐิยาก แต่ว่าถ้ามันมีความพอประมาณอยู่สิ่งนี้ง่าย จะลองฟังดูไหม อ่ะตั้งกายตรง ดำรงสติมั่น มีคนถามมาก็ตอบก่อน ให้เรารู้สึก มีจิตที่ควรกับการงานไว้ หายใจเข้า กายสงบระงับ ใจ รู้ เท่าทันเสียงที่กระทบที่หู มีวิญญาณการรับรู้ คือความรู้แจ้งในวิญญาณด้วยสติปัญญาครองไว้ เรื่องนี้น่าฟัง เพราะเราสามารถอยู่ในกระแสอริยะได้ แบบเป็นชาวบ้านเนี่ยแหละ โสดาบันเนี่ย ชาวบ้านเป็นได้ตั้งแต่7 ขวบเลย ลองดูว่าต้องเป็นยังไง เผื่อไว้เป็นแผนที่เอาไว้ เสียงเป็นอายตนะภายนอก หูเป็นอายตนะภายใน มีวิญญาณการรับรู้ที่มีสติปัญญาครองไว้ ทำหน้าที่ในขณะเดียวที่เรียกว่าผัสสะ แล้ว รู้เท่าทันความรู้สึก ความรู้สึกมาความรู้สึกไป ไม่เพลินหลงรักหลงชัง รักษาใจ ให้ทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติต่อไปอีก การฟังนี้ เหมือนอาบรดเข้าไปในหัวใจของเรา ไม่ต้องจดจำ ไม่ต้องให้สัญญาแตกฉาน แต่มีปัญญาที่จะน้อมใจเข้าไป ทำความเข้าใจ ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ คุณธรรมของพระโสดาบัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำพอประมาณในสมาธิ ทำพอประมาณในปัญญา เธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง และต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ข้อนั้น เพราะเหตุว่า ไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุ โลกุตตรธรรม จะเกิดขึ้น เพราะเหตุสักว่า การล่วงสิกขาบทเล็กน้อยและการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ อันหนึ่ง สิกขาบทเหล่าใด ที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืน มีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุนั้น เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม คือ สักกายทิฏฐิ ความเข้าใจผิดในรูปนามจากที่เป็นจริง วิจิกิจฉา การลังเลต่อการพ้นทุกข์ตามแบบของพระพุทธเจ้า ศีลพัตตปรามาส การถือศีลและวัตระ ที่ถูกรูปคำ ด้วยตัณหาและทิฏฐิ คือความปรารถนาผิดทาง โง่เขลา และ ถือรั้น เพราะความสิ้นไป ในรอบแห่งสังโยชน์ทั้งสามนี้ จึงเป็นผู้ที่ถึงกระแส ของพระอริยะตั้งแต่เป็นโสดาบัน เป็นผู้มี อันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้ข้างหน้า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้ยังท่องเที่ยวไปในภพแห่งเทวดาและมนุษย์อีก7 ครั้ง เป็นอย่างมาก แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นเพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม จะต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุล2 หรือ 3 ครั้ง แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั้นเพราะความสิ้นไป รอบแห่งสังโยชน์สามเป็นผู้มีพืชหนเดียวคือจะเกิดในภพแห่งมนุษย์หนเดียวเท่านั้น แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ คุณธรรมของพระสกทาคามี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำพอประมาณในสมาธิ ทำพอประมาณในปัญญา เธอจะล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง และต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพ ต่อการบรรลุโลกุตตรธรรม จะเกิดขึ้น เพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อย และการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ อันหนึ่ง สิกขาบทเหล่าใด ที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืน มีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทาน ศึกษาอยู่ในสิกขาบทเหล่านั้น ภิกษุนั้นเพราะความสิ้นไป รอบแห่งสังโยชน์สาม และเพราะความที่ราคะ โทสะโมหะ ก็เบาบางน้อยลง เป็นสกทาคามี ยังจะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ คุณธรรมของพระอนาคามี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ทำให้ บริบูรณ์ในศีล ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ ทำพอประมาณในปัญญา เธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง และต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตตรธรรม จะเกิดขึ้นเพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อย และการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ อันหนึ่ง สิกขาบทเหล่าใด ที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืนมีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุนั้น เพราะความสิ้นไป รอบแห่งสังโยชน์เบื้องต่ำห้า ได้แก่สักกายทิฏฐิหนึ่ง วิจิกิจฉาหนึ่งศีลัพพตปรามาสหนึ่ง และกามราคะ ความยินดีในวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความใคร่หนึ่ง ปฏิฆะ คือความหงุดหงิดด้วยอำนาจความขัดใจหนึ่ง ได้ถึงแล้วซึ่งความเป็นอนาคามีผู้อุบัติขึ้นในทันที มีการปรินิพพานในภพนั้นๆไม่เวียนกลับจากโลกนั้นๆเป็นธรรมดา คุณธรรมของพระอรหันต์ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ ทำให้บริบูรณ์ในปัญญา เธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง และต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ไม่มีผู้รู้ใดๆ กล่าวความอาภัพ ต่อการบรรลุโลกุตตรธรรม จะเกิดขึ้นเพราะ เหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อย และการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ อันหนึ่ง สิกขาบทเหล่าใด ที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืน มีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุนั้น ได้กระทำให้แจ้ง ซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ นี่คือคำอธิบายจากพระโอษฐ์ คือด้วยวาจาของพระบรมศาสดาที่ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลาย ถ้าจะอธิบายเพิ่มเติมให้พวกเรารู้ง่ายๆก็คือว่า บุรุษสี่คู่คือโสดาปัตติมรรค เป็นคู่นะโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลคือถ้าเข้าถึงโสดาปัตติมรรคก็มีโสดาปัตติผลอย่างนี้เข้าใจไหม พระสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผลพระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผลและพระอรหันตมรรคพระอรหันตผลก็แบ่งเป็น เป็นพระอริยะเบื้องต่ำสอง เบื้อง สูงสอง เบื้องต่ำเนี่ยง่ายๆก็คือ ถือศีล ให้บริสุทธิ์ อย่างชาวบ้านเนี่ย ไม่ใช่นักบวชเนี่ย ก็ถือศีลห้าเนี่ยแหละบริสุทธิ์ มีอาบัติเล็กน้อย ไม่ว่ากันภาษาชาวบ้าน แต่ว่าต้องละสังโยชน์ สามเบื้อง แรกให้ได้ มีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิพอประมาณมีปัญญาพอประมาณรู้ดีรู้ชั่วมีหิริโอตตัปปะ ไม่ยึดครองว่าชีวิตเป็นฉันเป็นของฉัน ไม่เข้าใจรูปนามว่าเที่ยง รูปนามไม่เที่ยง ถอดถอนสักกายทิฏฐิรูปนามไม่ใช่ของเรา แล้วก็ไม่สงสัยในกฎแห่งกรรมไม่สงสัยในคุณพระรัตนตรัยไม่สงสัยว่าทำชั่วได้ดีมีถมไป ชั่วก็ชั่วดีก็ดี ไม่มีทำดีได้ชั่วไม่มีทำชั่วได้ดีหมดสงสัยละ แล้วก็ศีลปตปรามาสคือไม่ยึดติดอยู่ในข้อวัดปฏิบัติที่มันแบบ ทำให้เราอึดอัดเศร้าหมอง เช่น ทำตามๆกันมาไม่รู้เรื่องก็ทำตามๆไปทั้งๆที่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ยึดติด อยู่ในข้อปฏิบัติที่มัน เป็นกระพี้อ่ะ มันเป็นเปลือกอ่ะ พิธีกรรมที่งมงายอย่างเงี้ย หรือพวกอ้อนวอนขออย่างเงี้ย หรือ เชื่อว่าถ้าเรารักษาศีล แล้วเราจะบรรลุธรรมโดยไม่ทำสมาธิและปัญญาอย่างเงี้ย ถ้าเธอมีลูกมีผัวทำมาหากินแล้วเธอไม่งกมากไปเบาบางเรื่องราคะโทสะโมหะเป็นอนาคามเป็นสกิทาคามีเลยเห็นไหม ตัดสังโยชน์สามเหมือนเดิมก้าวเข้าสู่โลกุตระนะมันมีโลกิยะก็คือเนี่ย โลกิยะแต่ถ้าขึ้นโลกุตระก็เข้าสู่กระแสของพระโสดาบันพระสกิทาคามีเนี่ย แต่ราคะโทสะโมหะเบาบางลง มีศีลบริบูรณ์ ศีลเนี่ยคือศีลในอริยมรรคเลยนะ ไม่ต้องมาเถียงกันเรื่องศีล5ศีล10ศีล8ไม่ต้องมานับใครถือศีลมากกว่าใครแสดงว่าคนนั้นจะบรรลุธรรมก่อนใครไม่ใช่นะ ชาวบ้านบางคนเป็นโสดาละ พระภิกษุหรือแม่ชีบางคนอาจจะยังเป็นโลกิยะแหละ พระภิกษุไปรับบิณฑบาตจากนางวิสาขานางวิสาขาเป็นโสดาบันแล้วอะ โสดาบันใส่บาตรสมมุติสงฆ์อะ เข้าใจไหมพระอริยะบุคคลเบื้องต่ำใส่บาตรสมมุติสงฆ์อะ เพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกคนใส่บาตรเราคิดว่าโอ้เรานี่เป็นนักบวชแล้วแต่ถ้าเป็นนักบวชที่ยังขอโทษ ยังไม่ถอดถอนสักกายทิฏฐิก็ยังไม่เป็นนักบวชอยู่ในกระแสอริยะนะ เห็นไหม มีความหวังสิ ว่ามันจะบรรลุได้ไปบ้างมันจะได้ไม่จมโคลนน่ะ หนูเกิดมาบาปหนาปัญญาหยาบอีกนานหนูไม่เข้าละค่ะวะอย่างนี้ก็อะไร ศีลพัตตปรามาส งมงาย แม่จะยกตัวอย่าง แต่ต้องค้นก่อน มีใครที่บรรลุแบบชนิด ตั้งแต่เยาว์วัย อย่างนางวิสาขาเนี่ยเป็นโสดาบันตั้งแต่7 ขวบ มั่นคงในพระรัตนตรัยมาก แต่งงานกับคนอีก ศาสนาหนึ่งแต่ยังมั่นคงในพระรัตนตรัยในที่สุดเนี่ยก็พา ผัวและ พ่อผัวเนี่ยเข้าสู่ การปฏิบัติที่ มี ความก้าวหน้า อยู่ในกระแสอริยะได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าพ่อแม่ที่เป็นโสดาบันเนี่ย มันจะมี วิถีของการเลี้ยงลูกที่ มีความตั้งใจวันนี้แม่มีเด็กในจิตประภัสสรคนหนึ่ง แม่คนนี้มีความตั้งใจมากเลย ที่จะให้ลูกที่ดีมาเกิด และเขาตั้งใจจริงๆที่จะมาปฏิบัติแม่จะคอยสังเกตเด็กคนนี้ ในวันนี้พา เพื่อนลูกซึ่งเกิดวันเดียวกันมาปฏิบัติเห็นอยู่ตอนกลางวันตอนบ่ายจนเชิญคริสตโบเด็กยังอยู่เลย และไอ้เด็กที่อุ้มเนี่ยมันหลับนะหลับแบบหลับ หลับเลยอะหายใจคอกฟี่ แบบเด็กๆอะแต่พอได้ยินเสียงนะมันพยายามลืมตาแต่มันหลับอะนึกออกไหมฮะ มันพยายามลืมเปลือกตามากเลยแล้วก็ตาแบบอยากจะแบบเซฮายกับเธอเหลือเกินแต่ว่าฉันง่วง แล้วก็ แบบ ตาตกไป พ่อแม่มาทั้งคู่ มีลูกตอนอายุมากก็ตั้งใจ ทีนี้คำถามก็คือว่า ถ้าเราทำให้เด็กเนี่ยอยู่ในกระแสของความเป็นอริยะได้ตั้งแต่เด็กโดยทำให้พ่อแม่เข้าใจเนี่ยคำว่าพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ในบ้านเนี่ย แม่ว่าต้องมีนัยยะที่ซ่อนอยู่ ตอนแรกแม่ก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจเอ๊ะทำไมพ่อแม่เป็นพระอรหันต์ในบ้าน แต่จริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่ต้องสร้างกระแสอริยะให้กับบุตรตั้งแต่ในบ้าน จริงนะพ่อแม่ ทำยังไงนะลูกก็เป็นอย่างนั้นนะ พ่อแม่มั่นคงลูกก็มั่นคงเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าลูกเราทำไม มัน ไม่ค่อยน่ารักบางทีต้องดูตัวเราเหมือนกันนะ อันนี้ให้กำลังใจอ่ะ ไม่ใช่ตำหนิ โอ้บางทีเราก็งก ขนลุกเลยอะแล้วเราก็ลูกเรามันก็งกตามเราเลยอะ มันก็เครียดน่ะ หรือบางทีแบบเราคาดหวังกับลูกเรามากซะจนเด็กมันก็ไม่อยากจะมีชีวิตอย่างที่พ่อแม่หวังแล้วอะ อย่างวันเนี้ย ที่คำถามหนึ่งอะยังไม่ได้ตอบเลยเดี๋ยวจะไปตอบรวมๆ คือยังไม่ได้ตอบเจาะจงลงไปแต่ให้ฟังเรื่องเหล่านี้ก่อน ว่าเป็นไปได้ไหมที่คนรุ่นเราหรือรุ่นเธอ หรือรุ่นลูกหลานเราเนี่ย ที่จะอยู่ใน กระบวนการของการทำความเข้าใจว่าการเป็นอริยะนั้นไม่ยากเกินความสามารถของการได้เกิดเป็นมนุษย์ คือถ้าเราทำได้ว่าหาเงินพันล้านได้ไม่ยากสำหรับการเป็นมนุษย์ทำไมมันไม่ตั้ง ธงไว้ใหม่ว่าเราสามารถเข้าสู่กระแสของพระอริยะได้ จากการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยแหละ มันต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆตรงนี้แหละ เพราะมันไม่มีคนกล้าสอนใช่ไหม หรือมันไม่มีคนกล้าบอกว่ามันมีอริยะเดินดินได้หรือเปล่า พระพุทธเจ้าสอนอยู่นี่ไง เนี่ย คำที่อ่านให้เนี่ยพระองค์สอนอยู่นี่ไง ว่าถ้าเธอราคะเบาบางหน่อยโทสะเบาบางหน่อยโมหะเบาบางหน่อยถอดถอนศีลพัตตปรามาส ไม่มีวิจิกิจฉา ไม่เป็นคนงมงายไม่ศีลพัตตปรามาสเธอเข้าสู่อริยะบุคคลที่เป็นพระอนาคามีได้เลย สมาธิพอประมาณนะไม่ต้องถึงกับมั่นคงสกทาคามีถึงสมาธิมั่นคงนะ ศีลบริสุทธิ์สมาธิมั่นคงปัญญาพอประมาณถึงเป็นพระอริยะเบื้องสูงไอ้เบื้องต่ำเนี่ยทำไมมันจะไม่ได้ล่ะ พ่อแม่ก็ทำให้ลูกดูได้นี่ งกน้อยหน่อยเพ้อเจ้อน้อยหน่อย โทสะน้อยหน่อย เบาบางหน่อย
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเอื้อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ